สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นไดฟุกุนะคะหนึ่งกล่องแล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นแบบสกุชชี่เจ้าหญิงนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นของเล่นบีบเข่งนะคะ อันนี้จะเป็นแบบหนึ่งเข่งได้สามลูกนะคะหนึ่งแล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นไส้กรอกบีบนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นแบบขนมปังแผ่นบีบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกบนะคะในชุดนะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนมน้ำตาลนะคะ อีกหนึ่งชิ้นด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดตราดนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นซาลาเปาในเข่งนะคะหนึ่งเข่ง แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบซูชิบีบนะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นกระต่ายบีบนะคะ แล้วก็จะเป็นผักกาดนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะเป็นส้มในเปลือกนะคะหนึ่งลูก อันนี้นะคะจะเป็นแบบน้องหมาสีส้มนะคะ ไอติมนะคะที่บีบไอติมนะหนึ่งแล้วก็จะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบโยเกิร์ตกรอบนะคะหนึ่งห่อค่ะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ อันนี้จะเป็นขนมน้ำตาลนะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบนมกระป๋องแดงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกระป๋องใหญ่นะคะหนึ่งกระป๋องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็จะเป็นแบบ gift box นะคะหนึ่งกล่องค่ะ ขอบคุณน้องทั้งหกคนมากๆเลยนะคะ